มาแล้วยังไง
ค่อยๆ
เข้ามาเข้ามาคือคือเอาก่อนที่เป้าเป่าแขนอยู่หลังนี่ไงนี่ไง
อันนี้ก็เดี๋ยวไอ้ชิ้นนี่เสื้อก็เสื้อตัวนี้แหละแต่ตัวนี้เลยวะ
นี่แหละ
เออ
เป็นวัด
ก็หลังบวชพระอันนี้
มาคือคือจะไม่มีเสียง
ว่าค่อยๆนี่แหละเนาะ
ครับผม อันยัง
ยัง ฟังดีเดินสายคอยสู้เพื่อนฝัน แม่เป็นเสีย จะบวชลูกเธอนี้เป็นงานใหญ่มโหฬาร ลูกหลานมาทำบุญ อังกันเต็มบ้าน เพราะน้ำใจของเจ้าทำดีมีอยู่ก่อน อานิสงส์สะท้อนบุญคำช่วยชู ขอเพื่อนฝูงเจ้า คนกำลังมาหอม บ่มีความดีเคยทำบ่อนมาปานนี้ พี่น้องไกลและไกลพากันลูกข่าว ไผก็เฮฟังฟ้าพ้องก็เรามา การได้บวชลูกไว้เป็นญาติศาสนา มีพลานิสงส์หลายแต่นานมาแล้ว พ่อแม่ดีมีนา คนมากูทั่ว ได้เลี้ยงมาแต่น้อยก็ตานจนสุนใจ นับแต่ได้ตั้งท้องได้ทุกยากสิบเดือน ทั้งอาหารเผ็ดเค็มอยากกินก้อนไว้ พอลูกได้ใหญ่ขึ้นสนองคุณให้ได้บวช ได้เห็นผ้าเหลืองห่มไว้ใจนั้นก็ชื่นบาน บุญผ้าเหลืองช่วยคำตกต่ำบุญก็สู้ ถึงสิไปนรกส่วนบุญก็ดึงไว้ บ่ได้พาต้องให้ไปอบายสั้นต่ำ อานิสงส์สองคำทำให้รุ่งเรืองเด้อพี่น้องเอ้ย